ไปดูคนกันนะแป๊บหนึ่ง
คลิปนี้ฝากถึงพี่ลำไยนะคะ แบ่งคนมาดูน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เอาทางพี่ลำไยก็ยังไม่มีโอ้เพิ่นยังบ่ทันได้เริ่มเนาะถ้าเสียงดังก็น่าจะ วงไหนเสียงดังได้ก่อน ก็จะเรียกคนได้ก่อน
เขาก็เรียนไปเก่าแล้วค่ะแม่พี่ลำไยดิ
บอก
พี่ลำไยปล่อยคนมาหาหนูหน่อย
เออเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นแล้วก็บอกเพิ่นมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยเด้อจ้า เว้าใส่ไมค์พี่ลำไยสิได้ยิน อันนี้บ่ได้เปิดไมค์ พี่ลำไย
พี่ลำไยปล่อยคนมาเบิ่งหลานทุกคนเด้อ
บอกพี่ลำไยเฝ้าเล่นเอิ้นคนมาหลายๆแล้วก็บอกว่าเบิ่งสาวหน่อย
7 7 1 2
แต่อีตัวลูกสาว เอาเราต้องเอาไม้นี้แล้ว
โอ้ยถูกเลยแต่กระดาษ
สู้ไปน้ำกันจ้าสาวน้อยเป็นแพงเอา
เด็กตา ดำๆกอดบูดมสามจะกอสอนอภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บบุญมอสามยังนำเสียงใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ จะซึมเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน จบอยู่หลังห้าน เมื่อฟ้า มันดานพาฝันเมาล้อพา ลง ให้ได้พอพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง จึงดีใจ ของทีมวงหัวหน้าวงนักเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำบัวลังหา บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเล็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทือ มี FC นำเขา
หลาเศร้าเซ็กแล้วเด้อมาเบิ่งเด้อค่ะ
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังห้างเหมือนฟ้ามันนางฝากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ หากพ่อหัวหน้าวง นึกดีใจ บอกยืนงงหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองในบ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือดังก่อนลำจา บอกคิดว่าพ่อคงสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงเต้า ไปเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ทาง
เพลงอะไร